วิดอะเป็นช่วงที่บางคนอะเขาขายของไม่ได้ บางคนเขาแบบตอนนั้นอะในจิตใจเขากำลังแบบว่า คือเขาเรียกอะไรมีปัญหา แต่พอได้มาดูคลิปเราได้มาติดตามเราอะเขารู้สึกเหมือนมันเป็นพลังบวกอยากให้เป็นผู้จริง ๆ ด้วยอะเนาะ <laughs> เรารู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่าเราเป็นพลังบวกให้กับแฟนคลับได้
ก็
อืม
จริงๆก่อนหน้านี้นุกก็ไม่ได้คิดนุกไม่ได้คิดถึงจะมาถึงขนาดนี้แล้วไปเนาะ
ใช่
ด้วยความที่ นุกกับไป เราหยอกกันแบบนี้แต่ไหนแต่ไรเลย
ค่ะ
อันนี้นุกกล้าพูดเลยเพราะว่าถ้าเกิดพี่ๆบางคนอ่ะ เอ้ยอะไรวะ พี่บางคนนะครับถ้าเกิดบางคนไม่เชื่อว่าเราเคยเป็นแบบนี้มาก่อน
อืม
ลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆเราดูนะไลฟ์สดเก่าๆเรานะครับ เราก็เป็นแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วก็ชอบหยอกกันเฮ้ยไป อะไรมาเนี่ย
มันจะมีตัวไลฟ์สดตัวหนึ่งที่ คุณเปิดวันก่อนนะ
อันไหนอ่ะ
ไม่ใช่เปิดมันก่อนนุกบันทึกไว้เมื่อวานน่ะนุกบันทึกไว้
อืม
เปิดเห็นแล้วนุกบันทึกไว้ว่าคือเขานั่งทำงานอยู่
ค่ะ
แล้วนุกก็
เราทำงานเลย
นุกอยู่บ้านอีกหลังนึง นุกก็เลยโทร